คิดรวบคานถอดปริมาณคานจะต้องถอดจากตรงไหนดี สวัสดีค่ะ จอยวิศวกรโยธานะคะ ก็จะมีในส่วนของ Middle กับ Support นะคะ เราจะถอดในส่วนของ Middle นะคะ รวบไปเลยนะคะ แล้วจะทำการนะคะรวบรวมนะคะ ความยาวทั้งหมดนะคะ อันนี้นะคะสมมุติ ในส่วนของ B2 นะคะ อันนี้เป็น Middle นะคะ อันนี้แบบมาผิดนะคะ ก็จะเริ่มที่นะคะความยาวรวมกันแล้วได้ 22.5 นะคะ 22.5 section คาน 0.2 คูณ 0.55 นะคะ เราก็จะได้นะคะ เราก็จะดูขนาดเหล็กนะคะว่าเรา ในแบบเนี่ยจะใช้เหล็กกี่ขนาดนะคะ ในที่นี้ เหล็ก main นะคะ ขนาดเดียวก็คือเป็น DB16 ก็บวกทั้งหมดเลยนะคะ 5 บวก 6 นะคะ เป็น 11 นะคะ เราก็จะได้ 11 นะคะ DB16 นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของปลอกนะคะ มีปลอก 9 นะคะ S 0.2 นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของอะไรบ้างนะคะ เราจะเขียนเป็น step ไว้เลยนะคะ เราจะได้ไม่ลืมว่าคานตัวหนึ่งเราต้องถอดปริมาณอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะคิดครั้งเดียวให้จบนะคะ คิดครั้งเดียวให้จบเลย แล้วก็ เราก็จะเอามารวมกันในส่วนของ ตารางในส่วนของ ขนาดเหล็กแต่ละขนาดนะคะ คอนกรีตนะคะ เราก็จะเอามารวมกันใส่ในส่วนของตาราง Excel นะคะ ซึ่งเป็นตารางรวม BOQ ของเราอ่ะ เรามาคิดกันเลย 11 นะคะ 11 นะคะ ในที่นี้ 11 แล้วก็นะคะ 11 นะคะ คูณด้วยความยาวนะคะ 22.5 นะคะ จะได้ว่า 247.5 นะคะ เราจดไปก่อนนะคะ 247.5 นะคะ แล้วเราจะมีการเผื่อในการที่จะรวมเหล็กแต่ละขนาดเข้าด้วยกันอีกทีว่าเผื่อกี่หลากกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ละชนิดจะเผื่อไม่เหมือนกันนะคะ เป็นเมตรเนาะอ่ะนะคะ ต่อไปป9นะคะป9ก็คือ 22.5 นะคะ หารจุด2นะคะ ได้ 112.5 นะคะ เราจะใส่ไปนะคะ 113 ปลอกทั้งหมดนะคะ แต่ละปลอกมีความยาวเท่าไหร่ ก็จะจุด55นะคะ คูณ 2 แล้วก็บวกกับจุด4นะคะ แต่ละปลอกมีความยาว 1.5 แล้วก็นำ 1.5 นะคะ คูณ 113 ปลอก ก็จะได้เท่ากับ 169.5 นะคะ เราก็จะปัดไปที่ 170 เมตรนะคะ ในส่วนของคอนกรีตนะคะจุด2คูณจุด55นะคะ แล้วก็คูณ 22.5 นะคะ จะได้ 2.47 นะคะ ก็จะเป็น2คิวครึ่งไปเลยนะคะ ปัดเศษไปนะคะ ในส่วนของไม้แบบนะคะ ไม้แบบเราจะคิด เวลาเราเข้าแบบคานใช่ไหมคะ เราก็จะคิดด้านข้างนะคะ ด้านข้างหนึ่งนี้แบบนี้นะคะ เราก็จะกดจุด55นะคะ คูณกับความยาวทั้งหมด 22.5 นะคะ ได้เท่าไหร่แล้วเราคูณ 2 ด้าน ก็จะเท่ากับ 24.75 ตารางเมตรนะคะ อันนี้จะเป็นการคิดคานที่แบบเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ลืมด้วยว่าคานตัวหนึ่งต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ฝากติดตามช่องจอยวิศวกรโยธาด้วยนะคะ ฝากกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยค่ะ ใครที่สนใจหนังสือประมาณราคานะคะ สามารถที่จะทักจอยมาได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลย สวัสดีค่ะ